นะครับ ว่าใคร พูดผิดตรงไหนยังไงบ้างนะครับ จริงเยอะมากถ้าให้สาธยายทั้งหมดเลยนะครับก็เกรงว่าจะใช้เวลาเยอะเกินไปนะครับ จริงๆเนี่ยกลุ่มอันนี้ถ้าเป็นโดยรวมนะครับกลุ่มที่ใช้ภาษาไทยได้อักขระชัดเจนที่สุดนะครับที่แสดงวันนั้นก็เป็นกลุ่มที่สองนะครับน้องนัทน้องตุมตามน้องฉัดน้องลูกน้ำนะครับเย้ นี่ กลุ่มนี้นะครับใช้ภาษาไทยดีที่สุดคือเฉลี่ยแล้วเนี่ยคำที่พูดผิดอักขระวิธีนะครับน้อยกว่ากลุ่มอื่นเลยนะครับโดยคนที่ใช้ภาษาไทยได้ดีที่สุดนะครับคนที่นะครับเจาะจงเป็นรายคนไปเลยนะครับคือน้องตุมตามนะครับตุมตามเอ ออกเสียงอักขระชัดเจนดีมากนะครับส่วนกลุ่มสามนะครับโอ้โห จริงๆแล้วเนี่ยนะครับก็เหมือนกับกลุ่มอื่นคือก็มี ผิดพลาดบ้างนะครับแต่ว่าของกลุ่มสามเนี่ยที่เด่นเลยนะครับคือจุดที่พลาดมากคือมันดันผิดตรงที่เป็นมุกเด่นๆของเราอ่ะอย่างเช่นคำว่าพระโอ้โหคือตรงนี้เราเล่นแบบเยอะมากเราพูดคำว่าพระหลายครั้งมากแต่พระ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 ทุกครั้งเลยนะครับนะทุกพระเลยนะครับแล้วก็ นอกจากเรื่อง การออกเสียงรอเรือลอลิงควบกล้ำนะครับยังมีบางอย่างที่ถ้าเราฟังดีๆนะครับคือภาษาไทยเนี่ยไม่ใช่แค่พูดออกเสียงถูกต้องนะครับแต่ว่าเราต้องฟังด้วยคือทักษะภาษาไทยสี่ด้านคือฟังพูดอ่านเขียนบางอย่างถ้าเราฟังดีๆแล้วจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่เว้ยนะ เฮ้ยออกเสียงให้ชัดด้วยนะครับ ต้องควบกล้ำให้ชัดอยากให้เฟลเฮ้ยแบบนี้ ดีมากดีมากทำไมนักเรียนข้างหลังนี่เยอะจังเลยครับ ดีมาก ทำได้ดีมากนะครับ เอออ่ะนะอย่างตรงมุกหนึ่งนะครับตรงที่ที่น้องกี้เล่นนะครับที่เอ่อมุกที่บอกว่าเอ่อมีเงินอ่ะยืมเงินอ่ะยืมเงินอ่ะมุกนั้นว่าไงนะ
ฉันมีเงินอยู่สิบบาท ให้แกยืมไปห้าบาท ฉันเหลือกี่บาท
เออ แล้วยังไงอีกคนตอบว่าตอนนั้นคู่เล่นเล่นกับใครนะอันเนี้ย
กระโดมค่ะ
โดมอ่ะอ่ะลอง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 พูดลองต่อต่อบทตรงนี้กันอีกทีสิ
ฉันมีเงินอยู่สิบบาท ให้แกยืมไปห้าบาท ฉันเหลือกี่บาท
ถ้าเหลือห้าบาท
เหลือสิบบาท
มันจะเหลือสิบบาทได้ยังไง
ฉันไม่ให้แกยืม
อ่าพูดประโยคแรกใหม่ พูดประ
ฉันมีเงินอยู่สิบบาทให้แกยืมไป
เออ อ่าพูดเองว่าให้ยืมนะ เห็นไหมเราพูดเองว่าให้ยืมดังนั้นเราจะมาตบมุกว่าฉันไม่ให้ยืมทีหลังไม่ได้พอพูดแล้วว่าให้ยืมนอกจากว่าเราจะปรับเป็นว่าแกมาขอยืมเงินสิบบาท
อ่าใช่
แบบนี้เห็นป่ะแบบนี้มันถึงจะสมเหตุสมผลตามหลักของเหตุและผลแต่นี่เราบอกเองว่ามีเงินสิบบาทอ้าวให้ยืมเราพูดเองว่าให้ยืมแล้วตอนหลังจะมาบอกว่าไม่ให้ยืมมันไม่ใช่เห็นป่ะ
แกมายืมไปห้าบาท
นะนอกจากว่าเราต้องปรับบทใหม่ว่าเราจะพูดว่าอะไร เออยังไงนะครับน้องตาม
ฉันมีเงินอยู่สิบบาท แกมาขอยืมห้าบาทฉันเหลือกี่บาท
เออ
เหลือห้าบาท
แบบเนี้ย
เหลือสิบบาทใช่ไหม
เออต้องเป็นแบบนี้
อะไรอยู่นี่ฮะโกรธอะไร
เออ อันนี้เข้าใจป่ะเข้าใจประเด็นนี้ป่ะเข้าใจนะครับแล้วก็
ฉันมีเงินอยู่สิบบาท
อีกอันหนึ่งที่จะติงนะครับ
แล้วแกมายืมฉันห้าบาท
อย่างอย่างน้องเปาเลยนะครับโอ้โหมุกเด่นเลยตรงตรงปลาร้านะครับเปาอยู่ไหนนะเปาเปาเอออยู่นี่อยู่นี่ ปลาร้าคือแบบมันลอลิงชัดมากนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งที่โดยส่วนตัวนะครับครูรู้สึกไม่ชอบมุกนี้คือไม้ขีดไฟตราพญานาค นะครับคืออย่างคำว่าตรากับตาเราเห็นชัดเลยว่าหน่วยเสียงพยัญชนะต้นมันต่างกันตรากับตาถึงแม้ว่าตรงนี้เข้าใจว่ามันเป็นมุกนะว่าไม้ขีดไฟเนี่ยเป็นตาของพญานาคแต่เราดูจริงมันคือตรากับตามันออกเสียงไม่เหมือนกันเลยซึ่งพอทำยิ่งเราทำแบบนี้ปั๊บ ทำให้เด็กหลายคนหรือคนดูหลายคนเนี่ยเข้าใจเรื่องประเด็นของคำพ้องรูปพ้องเสียงต่างไปแล้วทำให้เขาเข้าใจผิดเรื่องการออกเสียงถ้าเราจะเล่นมุกที่มันเป็นคำพ้องเสียงเราก็ต้องเลือกคำที่มันพ้องเสียงกันจริงๆแต่นี่ตรากับตามันไม่ได้พ้องกันเลย เห็นปะครับถ้าเราจะเล่นมุกแบบนี้มันก็ต้องพ้องกันจริงๆเช่นถ้าจะตาก็ต้องตาให้เหมือนกันหรือตราเหมือนกันทั้งคู่ นะครับเป็นแบบนี้นะครับก็ฝากไปปรับในครั้งต่อไปนะครับ ส่วนกลุ่มสี่นี่ก็ ไม่ได้มีอะไรเสียหายร้ายแรงนะครับเท่ากลุ่มสามนะครับฝากด้วยนะครับต่อไปนะครับสำหรับต่อต่อไปอ่ะคราวนี้นะครับคราวนี้เดี๋ยวเรามาลองออกเสียงกันนะครับเอกสารตรงนี้นะครับเตรียมมาให้นะครับคัดเลือกมาแล้วว่าเป็นสิ่งที่น่าจะเกิดประโยชน์ต่อชีวิตน้องๆนะครับเดี๋ยวจะมีขึ้นจอให้ด้วยแต่ไม่ต้องจดเองนะครับผู้ชมทางบ้านสามารถดูและออกเสียงตามไปด้วยได้นะครับอ่า แบ่งกันนะครับแล้วน้องท็อปก็ยังไม่เปลี่ยนชื่อนะครับ บอกแล้วว่าให้เปลี่ยนเป็นไม้ไต่คู นะครับฝากทีมงานนะครับครั้งหน้าถ้ายังไม่เปลี่ยนจะวีนทีมงานนะครับ ครับไปไหนครับกลับบ้านนั่นแหละครับ อ๋อโอเคครับ ดีมากนะครับ ที่จริงถ้าเปลี่ยนจากน้ำเป็นแก้ชื่อให้ถูกต้องจะยินดีกว่านี้นะครับ อ้าวขอด้วยชุดหนึ่งครับอ๋อมีแล้วไม่ขอนะครับลืมนะครับมีแล้ว
แดดแรง
อ่า มา ครบไหมครับ
รู้สึก
ผมสึก
ทำให้ รู้สึก
ดับ
เดี๋ยวจะให้ลองออกเสียงกันจริงๆเลยนะครับ
แดดแรง ทำให้ทำให้รู้สึกร้อน ต้องรีบเร่งไปหาที่ร่มโดยไม่รีรอ
อะไรนะ
รู้สึกร้อน ทำให้รู้สึกร้อน โรคร้ายรุมเร้า
แดดแรงทำให้รู้สึกร้อน
เร่ไรรุนแรง
ต้องรีบไปหาที่ร่มโดยไม่
โคราช
อ่า
รีรอ
อ่าพร้อมแล้วพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะลองออกเสียงพร้อมกันก่อนนะครับอันนี้เนี่ยจะเสมือนประหนึ่งว่าเวลาที่เราไปสอบใบพูดประกาศนะครับเดี๋ยวแต่อันนี้บอกก่อนว่า จากที่ดูนะครับเราก็จะเห็นเลยว่าสำเนียงของแต่ละคนก็แตกต่างกันไปนะครับถ้าเราพูดภาษาไทยภาคกลางแบบกรุงเทพชัด ต้องการจะพูดให้ชัดนะครับเราก็ต้องพูดให้ชัดแต่อย่างกรณีของน้องฉัตรเนี่ยครูขออนุญาตไม่เปลี่ยนนะครับ keep character แบบนี้ดีแล้ว